สวัสดีครับทุกคน ก็วาโลเปิดแล้วพอดี วันนี้นะคะก็เขาอัพ patch มาวาโลก็จะมี agent ใหม่เข้ามา ซึ่งโอเค แป้งก็ยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้เติมนะคะ มันน่ารักเนอะดูสิ นี่ อุ๊ย น่ารักอ่ะ เอาจริงตัวแป้งเองแป้งยังไม่ได้ไปศึกษาเลยนะว่า agent เนี้ยทำอะไรได้บ้างเนาะ ข้อมูลของน้องก็จะเป็นแบบ agent ชาวฟิลิปปินส์พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าทึ่งพร้อมกับปลดปล่อยและลอกไฟฟ้าชีวภาพ ได้เร็วๆพอกับที่ร่างกายของเธอสร้างได้ เธอจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพื่อจัดการศัตรูอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว อารมณ์แบบ ตีนไวอะไรเงี้ย สาวตีนไว <laughs> เชื่อป่าวะแต่นางเป็น duelist นะคะ ก็คือแบบ อะไรวะ duelist ก็เข้าใจในความหมายก็ง่ายๆ ก็เขาเรียกอะไรนะตัวเปิดเนี่ยเหรอ ประมาณนั้นน่ะเนาะ skill C ก็คือกดยิงเพื่อปล่อยเส้นพลัง 2 เส้นไปตามพื้น ซึ่งจะยึดไปเป็นตามระยะสั้นๆ หรือจนกว่ามันจะไปโดนพื้นผิวใดๆ เส้นพลังงานดังกล่าวจะพุ่งเป็นกำแพงไฟฟ้าสถิตที่บดบังการมองเห็นและสร้างความเสียหายกับศัตรูที่เดินผ่าน เฮ้ยมันแจ๋วนะเว้ย เอาดี skill Q ก็คือ ยิงคลื่นพลังออกไปทันทีมันสามารถจะชิ่งได้1ครั้ง เมื่อกระทบพื้นผิวแต่ละครั้งพลังงานจะสร้างกระแสไฟช็อตพื้นดินเบื้องล่าง ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอารมณ์นางคล้ายเหมือน The Flash ป่ะวะมึง feel แบบคล้ายๆ The Flash ป่ะวะ คล้ายๆตัวแบบ อธิบายไม่ถูกอะแต่คือเล่น ROV จะแบบ มันก็จะเหมือนคล้ายๆ The Flash กับอีกตัวหนึ่งที่แบบตีนติดไฟอะไรอย่างเงี้ย skill E ใช้พลังของ NEON เพื่อเพิ่มความเร็ว กูพูดถูกใช่ป่ะว่า NEON เขาอ่านตัวเขาอ่านยังไงกันวะ เมื่อมีชาร์จพอจะสามารถกดยิงเสริมเพื่อสไลด์ด้วยไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้า ชาร์จการสไลด์จะ reset ทุกๆครั้งของการสังหาร2ครั้ง ก็ไปลองเล่นกันนะ ก็ ulti ก็คือปลดปล่อยพลังงานของ NEON ถึงขีดจำกัดสูงสุด เพื่อความรุนแรงและความรวดเร็วของเธอเป็นระยะเวลาสั้นๆ กดยิงเพื่อรวมพลังงานเป็นลำแสงไฟฟ้าที่มีความแม่นยำสูง แล้วถ้าฉันแป๊บนึงนะ แล้วถ้าฉันอยากเล่นล่ะ มันลองดูได้ใช่ไหม ไหนลองซิ ฉันมาถูกอันใช่ไหมทุกคน ถ้ายังไม่ซื้อมันจะมีให้ปะวะ อันนี้คือแบบเรียวๆเลยนะ ไม่ได้แบบ อะไรเลยเนี่ย อ้าวทำไมนานจัง จะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> เฮ้ย ยังไงเนี่ย เพลงมาแต่ภาพไม่มา อ๋อมาละ มีตัวใหม่ปะไหนลองเล่นซิ อ้าว ทำไมฉันยังเป็นตัวนี้อยู่ กด F2 เพื่อเปลี่ยนเอเจนต์ อ่ะ ก็ถูกแล้วนี่ แล้วทำไมมันยังไม่เป็นให้กูวะ อ๋อ ช้าหน่อยอร่อยแน่ เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่ เชี่ย ได้มาก อุ๊ย มันเหมือนส่งไปสตันเหรอ อ๋อ ส่งไปสตันแล้วอีอะ อ้าว กดอันนี้คือยกเลิกเหรอ ทำไมกูได้ยินคำว่าโกโก้กลัว ไหนดูดิ แล้วอันตีอะ อันตีทำอะไรวะ เออ ก็อย่างที่แป้งพูดไปนะคะ ไปลองเล่นเอา โอ้ย แล้วคือถ้ากดคลิกขวามันคือนางสไลด์เว้ย อ๋อ ทำให้มันเร็วขึ้น เอ้ย มันเลิศ วู้ เฮ้ย น่าสนใจทุกคน แต่แป้งชอบ skill นี้ที่สุดแล้ว ว้า เฮชิหาล่ะ อู้ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่กัน Battle Pass ใหม่ ซึ่งยังไม่ได้กดซื้อเพราะว่ามันเพิ่งเปิด แล้วฉันก็มาเลย ก็ Battle Pass ก็จะเป็นบัต เอ้ย เป็นปืน โอ้ ปืนเหมือนเด็กที่แบบ เด็กอนุบาลป้ายสีใส่ปืนนะมึง เอาจริง เอ้ย ที่ห้อยรองเท้า ก็คือเข้ากับตัวใหม่อะเนอะ ใน3ก็เหรียญ R อ๋อ การ์ดน่ารัก ดูความคุ้มค่าก่อน ว่าคุ้มไหม มึง <laughs> อันนี้คือเอา ไม่ใช่ใช้นิ้วยัดเข้าไปนะ ใช้ข้อมือเข้าไป สวยไหมวะ ไหนดูซิ ฉันเปลี่ยนไวไปปะ ไม่ไวหรอกเนอะ เอาแบบคลิปสั้นๆ คุยง่ายๆ เฮ้ย เดี๋ยวเขาดู มึง มันก็ สีก็น่ารักอยู่เนอะ มึง โอดินไม่น่ารักเลยอ่ะ มันก็แบบ เหลยๆปะวะ อันนี้คือกระติกน้ำเหรอเพื่อนสาว <laughs> กระติกน้ำ มันก็มีความแบบ เออ ได้อยู่เนาะ อันนี้คือสมองอันชาญฉลาด เอ้ยแต่อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก ได้อยู่ เป็นเด้า มันเลยเลยเนาะ เฮ้ยกระต่ายเตะว่ะ อุ้ยแต่ อันนี้สวย มีดก็ อ่ะ เอาเป็นว่า รีวิว patch ใหม่ครั้งนี้ก็คือ ตัวละคร Duelist น่าสนใจ น่าเล่น มีคนบอกว่าถ้าเป็นแบบ First Shot อะไรอย่างเงี้ย คนที่เล่น First Shot เก่งๆ ก็เหมาะ ตัวมันเป็น Duelist ที่แบบตัวเปิดอะคล้ายๆ แบบถ้า Jett ก็คือจะบินบนฟ้าใช่ไหม แต่ตัวนี้ก็จะแบบ วิ่งสไลด์อะไรอย่างเงี้ย แป้งว่าน่าสนใจ ซึ่งตัวแป้งเองแป้งอะไม่ได้เล่น Duelist นะคะ ก็จะเล่นตัวแบบตัว sup ตัวอะไรตัวกันมากกว่า คนที่เล่น Duelist แป้งว่าเหมาะก็ถ้าไม่อยากรอก็เติมไปเลยค่ะ ก็ได้เวล5เลย ส่วน Battle Pass คือเอาเท่าที่มองอะ่ะ คือมันก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วค่ะ Battle Pass มันก็เออนะ มันก็ไม่ได้แพง แต่ถ้าถามว่าให้รีวิวเต็ม10ว่าแบบความสวยงามน่าเติมอะไรเงี้ยสำหรับแป้งแป้งให้ครึ่งเดียว เพราะว่า ให้ครึ่งเดียวอะ่ะ มันมีปืนที่สีสันน่ะน่ารักก็จริง แต่พวกการ์ดอะไรสีมันค่อนข้างที่จะจืด มันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับตัวแป้งเนาะ แล้วก็ปืนมันก็แบบไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอะไม่ได้มีลวดลายอะไรที่แบบ เฟี้ยวฟ้าวขนาดนั้นเนาะ เออ แต่ว่าถามว่าเติมไหมกูก็เติม เติม นั่นแหละ ก็ไปจัดกันนะคะกับตัวใหม่ เนาะ เอาเป็นว่ารีวิวเพียงเท่านี้สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะคะขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับพี่แป้ง พี่แป้งครับกดเลยครับ